สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบ้านหลังนี้นะครับ ที่ผมเพิ่งปรับปรุงเสร็จนะครับกำลังประกาศขายอยู่ณขณะนี้นะครับ เป็นบ้านในหมู่บ้านภัสสร3รังสิตคลองสามนะครับ เลขที่ 35/156 เนื้อที่ 51 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับทำการรีโนเวทปรับปรุงใหม่ทุกจุดนะครับรั้วเดิมเนี่ยถอดออกแล้วก็ก่อเป็นวัสดุหินกาบธรรมชาตินะครับ แล้วก็เทพื้นยกพื้นสูงพอสมควรนะครับ ปูกระเบื้องรอบบ้าน นะครับ ติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำแล้วก็ก๊อกน้ำรอบบ้านทุกจุดเลยนะครับ ไฟส่องสว่างเนี่ยเราเพิ่มเติมให้มี 4 ด้านเลยรอบบ้านนะครับ มีส่วนของสนามหญ้าทางด้านโน้นนะครับตรงนี้เป็นโรงจอดรถ พื้นที่จอดรถสามารถจอดรถได้ประมาณ 3 คันนะครับ ทางฝั่งนี้ก็น่าจะได้อีกนะครับ แต่ผมก็ไม่นับนะครับ ก็ สีภายนอกนี่เป็น Super Shield นะครับ TOA Super Shield Base เป็นเกรด A เลยนะครับ รับประกัน 20 ปี เป็นสีกึ่งเงา เช็ดล้างได้นะครับ มีประตูเข้าด้าน ทางลงรถด้วยนะครับ แล้วก็ประตูใหญ่มาดูด้านหลังบ้านก่อนนะครับ นี่นะครับก๊อกน้ำแล้วก็ติดให้รอบบ้านเลย แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นครัวไทยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำอาหารได้ประกอบอาหารได้กลิ่นก็จะไม่เข้าไปในบ้าน เราก็ติดตั้งเตาแก๊สแล้วก็ built-in เป็นที่เก็บของไว้ให้ซิงค์น้ำเนี่ยนะครับ ข้างใต้นี้เราก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับผม เนี่ยนะครับ แล้วก็มีประตูเข้า บ้านทางด้านนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับเราก็ปูกระเบื้อง รอบบ้านเลย นะครับ บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้เนี่ยก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการรับลม เพราะว่าลมในประเทศไทยเข้าทางทิศใต้นี่ก็เป็นพื้นที่สีเขียว นะครับ นี่หน้าต่างรอบบ้านเลย ร่มรื่นนะครับร่มรื่นแล้วก็ มาดูข้างในบ้านกัน นะครับ ชั้นหนึ่งเนี่ยผมก็เลาะกระเบื้องเก่าออกนะครับทำเป็นปูแกรนิโต้ทั้งหมดเลย เนี่ยนะครับ แล้วก็ภายในเราทาสีเป็นสี TOA Super Shield Dura Clean ที่เขาโฆษณาว่ามันปลอดภัยต่อปอดนะครับ ไม่มีสารเคมีตกค้าง นี่เป็นส่วนของ ห้อง เก็บของ ไม่ใช่ห้องเก็บของสิห้องโถงนะครับ ก่อนออกไปห้องครัวด้านหลังบ้าน ผมทำ เป็น น้ำทิ้งเผื่อไว้มีน้ำเข้า แล้วก็มีปลั๊กไฟสามารถที่จะติดตั้งวางเป็นเครื่องซักผ้าได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะทำซิงค์น้ำอะไรก็แล้วแต่ จะทำได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นครัวนะครับ สะดวกสบายเราทุบทะลุครัวเข้ามาทางฝั่งนี้ แล้วก็มาดูในถึงส่วนของข้างบนนะครับ ข้างบนนี่เป็นพื้นไม้ปาเก้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำชั้นหนึ่ง นะครับ ห้องน้ำชั้นหนึ่ง เนี่ยนะครับ ก่อนขึ้นข้างบนนะครับจะมี ห้องเก็บของตรงนี้นะครับแล้วก็ติดไฟแล้วก็ ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงจอดรถเนี่ยนะครับ ไปดูข้างบนกันนะครับ ข้างบนเป็นพื้นปาเก้นะครับ ปาเก้นี่เป็นปาเก้เดิมแต่สภาพดีมากครับผมก็ทำการทำสีใหม่ นะครับสวยมากเลยนะครับเงาวิ้งเลย เหมือนบ้านมือหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นโถงบันได นะครับผม ขึ้นมาก็จะเจอห้องน้ำนะครับที่เป็นห้องน้ำตรงกลางชั้น2ห้องหนึ่ง เนี่ยนะครับห้องน้ำ ที่อาบน้ำนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีเนื้อที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ มีระเบียงใหญ่นะครับรับลม สามารถที่จะเปิดออกมารับลมได้แล้วก็ปูกระเบื้องไว้ให้สะอาดเรียบร้อย นะฮะนี่มองออกมา รอบบ้านนะครับ ขึ้นมาชั้น2นี่นะครับ ครับ มองกลับเข้าไปในตัวห้องนะครับ มีหน้าต่างโดยรอบแล้วก็ สายไฟพวกที่ครอบไฟสวิตช์ไฟก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเวิร์กสำหรับที่สามารถที่จะทำเป็น walk-in closet ได้นะครับตั้งตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าได้ นี่เป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนใหญ่ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัว อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทางฝั่งด้านขวาของตัวบ้านก็จะมี ห้องนอนอีก2ห้องนะครับ นี่นะครับ ก็ นี่1ห้อง แล้วก็ห้องนี้อีก1ห้องนะครับ หลังนี้ประกาศขายอยู่นะครับขายไม่แพงนะครับถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 080-568-6767 หรือเบอร์ 089-712-0933 นะครับเพื่อนัดวันและเวลาที่จะเข้ามาดูได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ